มีของของแม่เจ้าไหม มีครับอันนี้นี่ นี่เป็นของของแม่ข้า ดี ข้าจะใช้ของสิ่งนี้นะประกอบพิธีค้นหาแม่เจ้าครับ
ไม่น่าเลยนะ
ทำไมอาจารย์ปู่
อ้าวเจ้าไม่รู้หรอกเราวิชานี้หากมีของใช้ของคนที่ต้องการวางไว้นะแล้วหากเข็มชี้ไปทางไหนมันเป็นทิศทางที่เขาอยู่นะสิ อ่ะลองอีกสิ โอ้โห โอ้โห
อาจารย์
ไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องทำอาคมของพวกมันปลุกภูตผีปีศาจให้ปิดบังอยู่วิชาจะมันไม่ได้ผลหรอกรู้หรือเปล่า คุกหลวงทุกแห่งสืบแล้วไม่มีร่องรอยของเจ้าจอมโป แล้ววิชาของจังเหลียงเอ้ยข้ารู้แล้วหากเราลองทำแบบนี้ยังไม่พบแล้วก็เขาคงจะ
อาจารย์ปู่อย่าพูดอย่างนั้นสิเป็นไปไม่ได้นะ
ทำไม
แม้ไทเฮาจะอำมหิตยิ่งนัก แต่หากผลประโยชน์เขายังไม่ได้แล้วก็เขาไม่ลงมือแน่รับรอง
เราคิดดูซิว่าเขาเอาป้าเหวินไปไว้ที่ไหน
คนสำคัญอย่างเจ้าจอมเนี่ย เขาคงไม่พาไปในที่ที่คนรู้เห็นมากหรอก
ที่ลึกลับเหรอ
เจ้าจอมโปจี้ผู้กำความลับทุกอย่างเขาคงซ่อนตัวอยู่ในตำหนักลับนั่นแหละ
อาจารย์ครับ ข้าชำนาญทางนะให้ข้าไปดูเถอะข้าไปได้ไหม
ใช่แล้วให้ข้าไปเถอะไม่ได้ เจ้าไปอันตรายมากนะ เพราะตำหนักนั้นกว้างขวาง เจ้าสองคนกว่าจะตามหาพบน่ะคงจะถูกเขาจับได้ นอกจาก
นอกจากว่าเราจะรู้ที่อยู่แน่ชัดแล้วเราจะได้ไปช่วยทันทีใช่ไหม อาจารย์ท่านว่าจริงไหม
แม่นางเฉิน เข้าเฝ้าไทเฮาเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ค่ะ
ดีเป็นโอกาสดีมากเลยทีเดียว
จะให้แม่นางเฉินนั้นช่วยสืบหาเหรออาจารย์
อ่ะ มันก็เป็นทางเดียวที่มีอยู่นี่นะ
มันอันตรายมากนะแม่นางเฉินนั้นเป็นคนธรรมดา
ก็จริง ฐานะแม่นางเฉินเท่านั้นนะที่จะตบตาเขาได้นะหากว่าทำอย่างรอบคอบแล้วก็คงไม่มีอะไรแน่ แม่นางเฉิน ข้ารู้ว่าเรื่องนี้ทำให้เจ้าลำบากใจนะ
ท่านนักพรต
แต่
ข้ารับปากท่านค่ะ
อ๋อขอบคุณแม่นางเฉิน ขอบคุณมาก
อย่าทำอย่างนี้สิคะ แต่ว่าข้าจะทำยังไงมั่ง
ก็หาสถานที่ที่เขากักป้าเหวินเอาไว้แล้วรีบส่งข่าวให้เรารู้เท่านั้นเองนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนแม่นางเฉินตรึกตรองดีแล้วเหรอ
ข้าอยากช่วยป้าเหวินให้ปลอดภัยนะคะ
แม่นางเฉินไม่ต้องห่วงคนของข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง
พวกท่านอย่าเป็นห่วงเลยนะคะข้าต้องทำได้
แม่นางเฉิน บุญคุณครั้งนี้ข้าเทียนฝูขอจดจำไว้ จงหยวน พาแม่นางเฉินลงไปส่งที่ตีนดอยเถอะ
ครับ
แม่นางเฉินทำอะไรให้ระวังด้วยนะมีข่าวอะไร รีบส่งข่าวมาบอกพวกเราโดยด่วนนะ
อาจารย์ครับงั้นเข้าไปละ ไปเชิญ